งานบุญนมัสการพระธาตุหลวงประจำปี 2025 สบายดีท่านผู้ชมพบกับเทอรี่ พบกันอีกแล้วเนาะในตอนค่ำๆอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ ช่วงนี้ก็สิมาอัปเดตช่วง ค่ำๆนี่แหละให้เบิ่งเนาะเบิ่งบรรยากาศ ตอนค่ำๆแล้วก็เบิ่งวิถีชีวิตผู้คนเนาะสัญจรไปมาซอกอยู่หากิน ช่วงนี้ก็บุญธาตุหลวงเนาะ มีบุญธาตุหลวงก็สิได้ไปอัปเดตบุญธาตุหลวงให้เบิ่ง ดูๆแหน่เนาะเพราะว่าหลายคนเนาะอยู่ต่างประเทศก็อาจจะบ่ได้มา ก็ติดตามช่องของเทอรี่นี่แหละ พาไปเลาะหลิ้นเลาะเที่ยวเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ในบุญธาตุหลวงมื้อนี้ก็ว่าสิออกไปอีกแล้ว แต่ว่าสิถ่ายมุมใดให้เบิ่งก็ ติดตามเบิ่งนำกันเด้อ มาแวะซื้อ ขนมเนาะมาไว้ให้ลูก อีกจักหน่อยสิออกไปทางธาตุหลวงพู้นล่ะ อันนี้ 18:30 น.เบิ่งรถสัญจรไปมาอยู่นี่ ฮ้านเที่ยวมาเนาะใกล้ๆกับเซเว่นบ่เข้าเซเว่นแต่ว่ามาซื้อ อยู่ตามร้านค้าของชาวบ้านแทน ราคาก็น่าจะถูกกว่าหน่อยหนึ่ง เซเว่นเขาเจ้าน่าจะ ค่าฟอกค่าไฟบ่เสียภาษีหยังน่ะ เขาเจ้าจั่งเก็บแพงกว่า เฮามาฮอดแถววัดธาตุหลวงเลยเด้อตอนนี้ โอ้รถติดหลายขนาดเลย สิพาขี่เลาะเบิ่งบรรยากาศ แถวนี้ก่อนเนาะ อย่าเข้าไปอันนั้นวะ เพื่อนบูฮานวะ เพื่อนทรงลาววะเพื่อนบูฮาน
ที่โค้งไปพุ่นก็ได้หมอ
ขี่โค้งไปก่อน
อายแฮะผู้นี้
โอ้เฮียง
มาสมัครงาน
ชอปเปอร์ชอปเปอร์ โหดจัดโหดจัดรัสเซีย
คนหลายแล้วได้มาเนี่ย
มื้อนี้คนหลายเนาะ โอ้อยู่นี่ที่ลึกฮะ แสงสี มาเต็มเลยมื้อนี้ โอ้พี่ที่ทางเข้าฮะ เขาเข้าเมื่อคืนนี่นะ นี่ที่เขาเข้าเมื่อคืนนี่นะ แม่นบ่ แม่นบ่ยัง เข้าไปได้ปะ ขี่รถมาเลยได้นี่ ขี่รถกลับมาเลย โอ้ โอ้ม่วนม่วนม่วนนะ บิงโก้อันนี้ เล่นเกมบิงโก้
เมื่อยามที่อ้ายมา
โอ
สลาก้เพิ่นจับมาแล้วเนาะถือซื้อผู้ใด
คนมาหลายได้บ่นี่นะ
ผู้ใดซื้อมวย เบอร์โทรศัพท์ 528844 บ่แม่นจับแล้วบอกไอ้มวยสาวมวย
เออ อยากได้ต้อง ไปเล่นเกมน้ำเขา เออ
เบอร์โทรศัพท์528844บ่แม่นไปย่างเลาะ
ห่วย วันเบอร์เฮาบ่
จับไม่ล่ะ
โอ้มื้อนี้คนมาขายเครื่องกันหลายได้นี่
นโยบาย
หลายกว่าเก่าเลย
นโยบาย
คนมารอหลายขึ้นเนาะ
มีจังไดก็บ่แม่น อันนี้ซื้อบ่มีเลย
ขี่รถจักรเข้ามาเซยเฮา
52
โอ้คนมาหลายมื้อนี้คนมาหลาย จุดเดียวกับที่มาเมื่อคืนแต่ว่าคน บ่ได้หลายเมื่อคืนนี่ มื้อ
5,000เลย
นี้คนหลายเลยขายเกิบวะ เกือบ25,000กีบ
อย่าลืมซื้อป๊อปคอร์นนะยายฝากซื้อถุงนึง
โอ้ ซื้ออยู่ไสเนาะ ได้อยู่นี่เด้ทางหน้านี่
เจ้าซื้อมาคืนนี้จะกี่ใส่บ่หวานบ่หวานประหยัดน้ำตาล
หวานสำนั่นแหล้ว โอ้คนมาหลายเลยมื้อนี้คนมาหลายแล้ว กลายไปบนเรือนทรงลาวบ่ แถวไหนก็เจ้าขายอาหารการกินบ่ล่ะได้ ซื้อนี่ก็ได้ไป มันสิบ่ได้แวะไปเด้ ย้านบ่พ้อ บ่อนเขาขาย
ไฟแสงสีไล่ก่อนเก้าได้ค่ะจะเปิดบนอันนั้นเลย
เออเนาะ ไปลงไปซื้อแล้ว โอ้แสงสีงามเก่าๆ เขาเจ้าเฮ็ดหลายบ่อนขึ้น เอามีคนฝากซื้อป๊อปคอร์น
น้องงามมึงบอก ตัวน้อย15ยาย ตัวใหญ่
ถุง25ซ้ำกันถุง25ถุงใหญ่แล้วมันจังอิ่ม <laughs> ถุงน้อยบ่อิ่มได้ คนเริ่มมาหลายขึ้นเนาะ มื้อนี้ ฮากะ18:45 นาทีเนาะ อยู่ทางอันเดินเขาเจ้าก็ก่อสร้างหลายเติบได้ ก่อน <coughs> ไป
พาไปรอทางใดก็ทางเฮือนโบราณบ่
เฮือนทรงลาวเฮือนทรงลาว
โบราณ
กายมือเฮือนทรงลาวกัน
เจ้าแต่งแล้วติบ่ป่านนี้ไปใหม่บ่ทัน
เออถ่ายเบิ่งธาตุหลวงดูเป็นจั่งใด เฮานี่มารอทุกมื้อเลยเนาะ นับตั้งแต่บ่ทันเปิด <laughs> นับตั้งแต่ยัง4มื้อยัง3มื้อยัง3มื้อเด้อบัดนี้เด้อ มื้อนี้28บ่
แม่
29 30 31ยัง3มื้อนับ29ได้มื้อนี้บ่ไล่แล้ว ลมเว้ย
บ้านอันมือเทแล้วเขาจะเอาใต้ไฟใส่ถึงเนาะ
เนาะ คือว่าลมๆว่ะ
เที่ยวเข้ามา
ลมเย็นเนาะ
ป้าอยู่ไหนเขาเจ้าก็ใต้ไฟใช้งามแท้
อืม กายมาเบิ่งซื่อๆเบิ่งกัน คือสิบ่ทันเปิดไฟติบ่ มาเบิ่งก่อน
ง่ายเขาเจ้าแต่งสู้บ่ได้ เด้งามบ่ได้
โอ้
เป็นหูเป็นหางอะไร
ไต่ไฟเบิดแล้ว บ่ทันมีคนมาถ่ายรูปติ
เข้าไปก็ได้ที่บอก เข้าไปทายอยู่
เข้าไปได้ เข้าฟรีเข้าฟรี
แต่มื้อเทมาเราได้เสียนะ
เขายังอันน่ะอยู่ ยังตกแต่งอยู่
งามเนาะไฟหลาย
โอ้
อันลาดเลย ป้าปีนี้มีอย่างก่อนนี่นะคุณโซดอกไม้
เออ
อืมรอไทยเนาะ พาคุณมา จอดนี่บ่
เออไปจอดพุ่นบ่
จอดนะอืม เขาก็ขี่ไปไหม
จอดรถก่อน เขาเจ้ายังบ่ทันห้ามเอารถเข้ามา ขอจอดนี่ละ ยังงันตกแต่งอยู่เนาะยังบ่ทันฮอดมื้อแท้
ยังทางนั้นเขาจะมาในเปิดเนาะ
เป็นตาถ่ายรูปได้นั่นน่ะ มาเบิ่งนี่บ่ นี่ งามเด้นี่นะ เป็นแบบ ซอ เป็นแบบคันเนาะเป็นแบบคันดอกไม้ เป็นแบบคันดอกไม้ งามอยู่งามอยู่ มาสิถ่ายรูปให้
งามจะบอกค่อยนะ
เอาก่อนหมู่เลยเจ้า
ค่อยงามอยู่ว่ะ
เออไปเข้าไปเข้าไป นี่เอาก่อนหมู่เลยเจ้า เดี๋ยวเด้อ เอามุมนี้เอามุมนี้ โอเค เอาก่อนหมู่เลยเจ้า ไปโอ้มุมนี่งามแน่นี่เห็นถาดหลวงพร้อม
วันนี้ปีไก่เขาเจ้าก็เอาแคนใหญ่ใส่บ่
แค่นั้นเก่านี่แหละ อ่ะ
เออไปโซนนี้เด้อ
ออกไปรอแคมทางเบิ่งเขาสัตว์ปุ่มเป่าวะ
อ่ะทางนี้ผ่านได้ไปไปทางนี้มึงดู
ออกทางนอกเลยเนาะ
อืม
โอ้เดินนี่เพหลายเนาะ ตันบ่
นี่ทางนี้ก็พอได้ว่าแล้วเนี่ยก็จะตั้งอยู่นนกันละ
เปิดอยู่ ยังบ่ทันได้เริ่มเนาะ เขาเจ้าหาก็เก็บสถานที่ไว้ แถวนี้และวงดนตรีหลายอ่ะ ถนนเส้นนี้แหละเนาะไปจากมวลละมาเส้นนี้เลย กลายมาเบิ่งเขาเจ้าสัตว์ปุ่มเป่าแถวนี้ก่อน อ้าวนี่โอ้มีกาแฟมีซ่อนเปิดอยู่นี่พร้อม คักมานั่งอยู่นี่เย็นสบาย ข้าวหลามปิ้งไก่เด้อใครอยากกิน เปิดกล้องแล้วบ่แหละ แล่นจนเมื่อยบ่ทันบ่ได้เปิดกล้องแบบว่า ใส่ว่าบ่ให้สัตว์ปุ่มเป่าอิหยัง คือสัตว์อยู่ เห็นเขาเจ้าประกาศลงข่าวว่า บ่ให้สัตว์ปุ่มเป้าว่าซั่น มีอยู่เด้
โอ้ยอันนี้ต้องได้ซัดเลยเพราะว่างานบุญมันจะค่อยคือนะ
เออบ่มีสัตว์ปุ่มเป้ามันก็ขาดบรรยากาศแล้ว
โอ้เรื่องแต่ว่า
ต้องมี กดหน้าจอมัน แตะใส่หน้าจอมัน
นะ มันมีคนมาไล่เนาะ
โอ้คนยังบ่หลายคนยังบ่หลายแต่ว่าห้านนี่หลายพิลึกละ ห้านหลายคนยังบ่หลาย สัตว์นาเวียบ่
เนี่ย เราฟัง บ่เลี้ยวขึ้นมา
ไปทางนี้เหรอ
คันรถติดแล้วก็เลี้ยวขึ้นแล้วก็มันก็
กำลังติดตั้งเสาไฟวะ ติด นี่แต่จุดนี้แหละคือขึ้นโกโมนี่ข้างวัดนี่
บ่เข้านี่หวะ
เข้า มาเบิ่งอยู่นี่แหละ
ขอเรียนกันได้เนาะ เอาใบหนึ่ง5,000 กีบอย่าลืมผู้เดียวโฟโต้แถมเงิน20,000ผู้ใดเอาลายกระตุนสองผืนแถมเงินอีก10,000
ส่วนนบีมานบีบ่มาว่าซั่น
กีบ ผู้ใดเอาแฟบโอโม่ได้สามถุงใบละ5,000 กีบผู้ใดเอามียำยำเนาะ
อยากให้นบีมาขี่รถสิ่งนี่นะนี่โอ้เจ้าขี่เรือได้บ่นี่นะ
ผู้ใดเอา ได้สองแก๊ส เนาะ24 กล่องผู้ใดเอามีรถบุญค่ะหมูเป็นคำพูดเนาะได้สองแก๊สเนาะสองแก๊สคือกัน
จอดไว้ใส่ขึ้นมา
เบิ่งให้เจ้าขี่เรือก่อนหน่อยหนึง
แปดห่อในชุดเนาะ
ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามากันก่อนได้
บอกเสื้อได้สามโต เนาะคนหน่วยค่ะ
ผู้มีปัญหาเรื่องสายตา
บอก
เนี่ยให้เจ้าขี่เรือนะ
ได้สามคู่คนหน่วยเนาะ
<laughs>
ไปละค่ะ
โอนไปโอนมาสั่นวะ
ผู้ใดเสียไม่มีแจกของเสีย
<laughs>
ฮะ
เรา
มันจอดได้แบบ
ผู้ใดเอา ที่ได้ชาวสุกเนาะค่ะ เขาเบอร์ที่5,000กับอะไร
จอดโซข้าวเดี๋ยวกลับไปแล้ว
ยัง ป้าคุณเขาเบอร์50,000ที่บถึงรอบหนึ่งเนาะ คุ้มค่า5,000 กีบเนาะรอบเดียว เอาเบิร์ดเวลาจับปลากวันนี้กรรมการเลยพอเลย วัดทางกรบริเวณเก่าแต่เป็นที่วงเงิน300,000 กีบเป็นรอบสุดท้ายที่ตรงตีและ
ช่วงนี้ก็มีแต่จุดนี้แหละมวนนะ
ยัง 5 ล้าน สุดท้ายสะสมมาเลยเนาะต้องห่วง
ก็เลยพามาเบิ่งจุดนี้
อันนี้ผู้ใดชื่อล่า
เอ้าเบิดเวลาแล้วเฮือน่ะขี่เฮือบ่เจ้า
กับ 8683ล่าเอ้ยไอ้ล่านี่บอกสองคือให้เสียไอ้ล่า เอา บ่ต้อง
อันนี้ซิงซ่าเนาะสมัยยังหน่อยอยากขี่ขนาดเลยได้นี่นะ มีคนขี่อยู่นะ แต่บ่หลายแต่บ่หลาย รถซิ่งมาแล้วมวนก็จะเปิดเพลง
สายด่วนมาบางว่ารอบแรกไป5,000
บึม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 อยู่นะ
กีบผู้ใดจะ
รถไฟใต้ล่างกันนี่ พาลูกพาหลานมาขี่รถ
แจกของ มียำยำค่ะที่พอหรือว่าเจียวแซ่บ
ไปรอออกเมื่อก่อนบัดนี้
ค่ะสองผืนโต้โต้หนึ่งแถมเงิน20,000
กำลังม่วนเนาะ
ก่อนได้
อยากพาดาบีมาอยู่ดาบีบ่มานี่นะ
ผู้มีปัญหาเรื่องสายตา อ่านหนังสือไม่ชัด
โอ้มีแว่นตาพร้อมเนี่ย
สายตาพร่ามัว
อ่านแว่นตา
ดูตัวเลขไม่เห็น เรามีแว่นตาขยายสำหรับผู้สูงอายุ ในราคาพิเศษเพียง
ไปซื้อแว่นตาเนาะ
35,000 กีบ
35,000นึงวะ
แว่นกันแดดสวยๆ
35 ซื้อแพง
ใส่สวยใส่เท่
เบิ่งจักงานบ่
เอาไว้ใส่เที่ยวงานบุญได้เลย
สวยเท่
เออ
ยังมีหลายอันหรอแว่น
สินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลี
แว่นตานะแว่นตาอ่านหนังสือ
3
เขาขายถือ7 โมงคนกำลังมา โอ้ไม้เซลฟี่นี่เฮียงอันเท่าไรเนาะ ไม้เซลฟี่ อยากได้อันสูงเนาะเวลาเขาไปถ่ายหนังชมวิวแหละนั่นนะ อันต่ำบ่นี่อันสูงก็มีอ่ะ เอาจังอันบ่ บัดมือเข้าไป เบิ่งบังไฟได้ขั้นถือ ไปต่ออีกจังหน่อยวะมาทางนี้เนาะ จังหน่อยจะออกเมื่อ
ไปทางโค้งอยู่บ่ไปซื้อน้ำหวานนะ กินปะ
บ่
หวานแล้วใจอ้าย
โอ้มีฝากรถล่ะ รถยังบ่ร้ายอันนี้ ฮอดมื้อแท้โอ้รถ แหย่กันไปจนไปบ่ได้บ่ เขาเจ้าเกียมขายเบียร์ตั้งบูธเบียร์ไว้ เอาเกียมมวนเนาะอีก3 มื้อเด้อ แต่ว่าก็เริ่มแล้วแหละเริ่มมีกินมีมาหลินมาเที่ยวกันละ กลายไปทางตลาดทันหลวงวะ กลายไปเบิ่งเอา เมื่อคืนนี่กิน ข้าวหลามเนาะแต่บ่ได้กินปิ้งไก่เนาะ <laughs> ปิ้งไก่ก็อย่าบ่ปกรถแล่นไปแล่นมาอยู่ ข้าวหลามยังว่าเฮา มันยังมีใหม่เด้ กันไว้ แถวนี้แม่นบ่เลยนี่ขายข้าวหลาม ข้าวหลามปิ้งไก่นะแม่นเบิด ทางนี่ก็จะปูใหม่หมด ปูยางใหม่
เนียบดีเนาะ
เป็นสีดำ
ระยะไฟจะเจาะ
อ๋อเขาเจ้าเสื่อมบ่ เสื่อมเหล็ก แถวนี้ก็ม่วนแหล้วแถวนี้ บูธของเป๊ปซี่ ปูนตลาด ถ่ายตลาดนะ มือกลองกะ
คนหลาย
แถวนี้กำลังเฮ็ดห่าน สองเสมอก็จะว่าวางเครื่องขายแล้วเนี่ย อ่ะเหมือนละ เหมือนตึ๊บเลย